สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมวยหูตามชัยภูมิวันนี้เจอกับผมในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองถ่ายทอดสดจากเวทีมวยรังสิตมวยชก 18 นาฬิกานะครับ วันนี้มาวิเคราะห์มาวิจารณ์มาค้นหามาสืบมวยจะให้สมาชิกฟังกันเช่นเคยวันนี้ใครต้องการฟังรายเสียงภาคสดทุกวันส่งตรงจากเวทีใครต้องการเข้ากลุ่มสืบมวยครับอัปเดตข่าวสารวงการมวยครบเครื่องเรื่องกีฬามวยไทยสมาชิกแอดมาได้เลยที่ MST22 นะครับวันนี้มวยรักมวยชอบในศึกเพชรยินดีวันนี้ผมชอบไปคู่ที่1นะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองต่อยกับน็อตใหม่ JP Power นะครับ จอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองหรือเจ้าจอมโหดสิทธิ์ครูเยี่ยมเด็กจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมอยู่กับค่ายมวยสี่มุมเมืองอายุ 18 ไปปล่อย 50 สูง 165 ชกมาประมาณ100ไฟต์นะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือจัดนะครับเก๋าเกมเบอร์มวยการผ่านมวยดี ส่วนน้ำเงินนี่น็อตใหม่วออารุชาหรือเจ้าน็อตใหม่ JP Power เด็กจากสระแก้วซ้อมวอรุชานะครับอายุ 16 ไปปล่อย 48 สูง 165 ชกมาประมาณ 70 ไฟต์เป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดักเตะดักแทงคู่นี้เคยชกกันมา1ครั้งนะจอมโหดเป็นฝ่ายชีวิตชนะมาวันนี้มาต่อยแก้มือกันใหม่นะสมาชิก ไฟล่าสุดเนี่ยเบียดกันไปแพ้กันท้ายๆวันนี้เบียดกันไปนะมิกรูปร่างช่วงชกเนี่ยจอมโหดเสียเปรียบนะครับจังหวะวงนอกนี่ดีกว่าแต่ว่าวงในนี่ตัวเล็ก เห็นเลยนะครับวันนี้เปรียบท้ายๆสมาชิกแก้มือได้แน่นอนชอบที่มวยตัวใหญ่นะครับเล่นแล้วเมียไม่ด่าวันนี้กินกันที่ท้ายๆวันนี้น่าเล่นมากๆน่าเล่นที่สุดในรายการเลยวันนี้ผมชอบที่น็อตใหม่ JP Power นะครับส่วนมวยรักมวยชอบอีกคู่นะผมชอบไปคู่ระหว่างเจ้าคู่ที่4นะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้า2หมัดพยัคฆ์คำสิงห์หรือเจ้าเพชรมาวินสิงห์มาวินเดิมต่อยกับก้าวหน้า MJ Fight Point มวยไทยเลเจนด์ยิมนะครับหรือเจ้าเพชรทุ่งอ่าวเกียรติฟูเฟื่อง สองหมัดพยัคฆ์คำสิงห์นะครับเป็นมวยมาแทนลูกกอกเพชรเด็กจากจังหวัดตรังซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอายุ 20 นะครับไปปล่อย 55 สูง 175 ชกมามีประมาณ 60 ไฟต์นะครับไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่ 2อนันตชัยสิงห์โหดยิมวันนี้ต่อยกับก้าวหน้า MJ Fight Point หรือเจ้าเพชรทุ่งอ่าวเกียรติฟูเฟื่องเด็กจากสุราษฎร์ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย MJ Fight Point นะครับอายุ 21 ไปปล่อย 57 สูง 168 ชกมาประมาณ 60 ไฟต์นะครับไฟล่าสุดจะชนะภูสิงห์ประทางดินของสวนภูรีสอร์ทคู่นี้รูปร่างช่วงชกนะครับ2หมัดดีกว่ากระดูกการผ่านมวยนี่ก้าวหน้าดีกว่า สมองมวยความเป็นมวย2หมัดนี่ดีกว่าแน่สมาชิกแต่ว่าก้าวหน้านี่ได้เปรียบเรื่องเบอร์มวยความเป็นมวยนะครับอยู่ในช่วงฟอร์มสดนะครับแต่ว่าเสียเปรียบตัวเล็กหน่อยวันนี้เบียดกันไปสมาชิกร่างกายขี่นะครับเสียเปรียบตัวเล็กก็จริงแต่ว่าลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับประเภทขวางหน้าฟันศอกได้ลุ้นทุกวินาทีน่าเล่นทั้งระยะสั้นระยะยาววันนี้ชอบไปทางด้านเจ้าก้าวหน้า MJ Fight Point มวยไทยเลเจนด์ยิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ